ใครๆก็ดื่มคาราบาวแดง ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน
ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน คุณอาจได้มอไซค์แบบผม
บาวแดงจับจริงแจกจริงคุณอาจเป็นผู้โชคดีแบบผม
จับล้านครั้งที่ สิบหก พุธที่ เก้า เมษายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย สาระไม่รู้อยู่ไหนแต่ศาลาพักใจอยู่ทางนี้ วะ เฮ้ย เบื่อแล้วคนใจร้ายอยากเจอคนรักบ้างได้ไหม
หยุด หยุดได้แล้วค่ะหยุดเพ้อแล้วก็มาทำงานค่ะนี่คุณผู้ชมเขารอลุ้นโชคอยู่เพราะคาราบาวเนี่ยเขาแจกหนักต่อเนื่องกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ คาราบาวแดงเขาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้วแจกหนักแบบต่อเนื่องนะคะแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันสามร้อยคันสามร้อยวันแจกล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ารางวัลกว่ายี่สิบหกล้านบาท
งั้นวันนี้ผู้โชคดีจะมาจากจังหวัดไหนภาคไหนจะได้มอเตอร์ไซค์สุดเท่ลาย limited edition คันที่เก้าร้อยเจ็ดสิบไปครอบครองเราไปลุ้นกันเลย ปล่อยเลย ยื่นไม้ออกไปเพื่อหาผู้โชคดีแล้วครับ
โอ้โอ้
จะได้ไหม
ได้ยัง
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณวุฒิชัยบุตรใสจากจังหวัดอุดรธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด